สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับวันนี้ มวยมันครับนี่ มวยซิ่งไทยครับ สีสันงานบุญบั้งไฟ อำเภอรัตนบุรีครับของอบตเบิดครับวันนี้ ครับอยู่ที่บ้านเบิดตำบลเบิด สีสัน มวยซิ่งไทยครับ อ่าครับสีสันทั้งที่ครับ ว่าน่ะ นี่หอดหางเครื่องหน่อยไหม หมอลำซิ่งน้อยก็มี สุดยอดครับนี่นี่ก็ช่อง YouTube ครับนี่ก็คือสีสันงานบุญบั้งไฟครับ เอามีน็อกมีนับกันแล้วครับทั้งคุณ เสื่องกับเสื่องรับกับรับกับทั้งที ทางไหนก็มีครับจัดนักจัดเต็มครับนี่บ้านเบิด บ้านเจ้าภาพครับ มานิ่นมังกรก็มี โอ้ทางนี้ก็เต้นดีขนาดครับพี่โอ้นี่ครับสีสัน สีสันบุญบั้งไฟครับนี่ เป็นประเพณีที่ม่วนที่สุดแล้วครับนี่บุญบั้งไฟบ้านเฮาครับภาคอีสานบ้านเฮาครับ ว่านะโอ้ คัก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 เพื่อหางเครื่องขาวขาว รถจะคัดน้อยๆครับ โอ้ มวยครับมวยปะทะหมอลำครับนี่โอ้โอ้โห สองเวทีโอ้โอ้ยกรรมการแยกนะครับนี่ มวยปะทะหมอลำซิ่งครับ เอา เอาเชือกวางกันแล้วครับนี่ เอา ทางนี้มวยครับ ทางพี่หมอลำซิ่งครับโอ้แน่นอนครับ มวยปะทะหมอลำซิ่งครับ
โอ้ยงามกว่าหมู่เขาคนทั้งบนนุดเนาะ แค่นี้เนาะไปหลอกเรามาได้ที่ไหนนั่น
สุดยอดสีสันครับนี่
เออหมอลำซิ่ง
อ่าไล่พี่เลี้ยงลูกครับ
ลูกผู้ใดแน่น่ะ
เออโอ้โหเอาอีกแล้วเตะขวา
ดูเอาเด้อลูกผู้ใดแน่หลานใครแน่
มีแยกมีนับครับ กรรมการนี่ก็แน่นอนครับนี่ มีนับครับนี่มีเตือนพร้อมครับนี่เอา
เออ ดูเอาในหมอลำซิ่ง
สุดยอดครับ
ลูกหลานผู้ใดดูเอา ไปใช้ครับนี่นี่นะบอก
ถ้าพี่หมอลำซิ่งครับ
เออนางสาวสีนวล ใครได้ตะกูสัตว์เนาะลูกก็ถือป้ายเมียก็ล่ำไห้
โอ้มีนับครับ
มาตรฐาน
มีนับแล้วครับดิ
อ้าวมวยเป็นยังไงครับมวย พีเตอร์เลย
โอ้โหแพ้นอกเลยครับแดง
กรรมการมั่วกว่ามู
กรรมการรับนี่ครับรับนี่ครับ
ผู้ใดละหาเสือให้เราใส่ โอ้ยประเทศไทยเว้ย
แพ้นอกครับแพ้นอกครับ
ขอบคุณครับ ขบวนจาก
โอ้ยคุณเห็นป้ายนกกรรมการเลย เมื่อคืนไหน
แน่นอนเนี่ย
เอาทั้งคืน
มวยปะทะลำซิ่ง
ขบวนจากบ้านเบิดหมู่สองบ้านน้องสอนหมู่ที่ห้าแล้วก็บ้านเบิดหมู่ที่สิบสี่ค่ะ
ทางพี่ลำซิ่งเด้อ
โอ้ยจัดใหญ่ปวดเอาเว้ยเห็นแต่ว่าเนาะ หมอลำซิ่ง
โอ้แน่นอนครับ
ลูกหลานไปดูนะครับเด้อ
ท้ายขบวนประกอบไปด้วยรถมวยนะคะรถหมอลำซิ่งรถนาง
เออ
สีสันครับสีสัน
เออ
มวยปะทะลำซิ่งครับ
ผู้ใดอยากกันนั่นยกมือแน่
แน่นอนครับ ว่าบ้านเบิดเพิ่นเฮ็ด จัดใหญ่จัดเต็มเลยบ้านเบิด
โอ้ ใหญ่ขึ้นนี่ทนเอาหน้าห้านพอดี
คักคักคัก
คนทนเอาหน้าห้านนะครับเว้ย
ยอดของเพิ่นครับ สีสันเพิ่นบัง
เออ คนขับไม่ได้เต้นนะครับเดี๋ยวรถมันอยู่
เอา เอาอีกแล้วครับนี่ มวยก็มี โอ
เอาให้เวลาอีกห้านาทีนะครับเพราะว่าแต่งตัวตั้งแต่สองทุ่ม
้ มีนับมีน็อก
นะครับ ตื่นมาไม่คืนไม่นอนเลยนะครับ ตื่นมาตั้งแต่สองทุ่มเพื่อจะแต่งตัว
ตัวต่อไปกระทาอีกครับนี่
นะครับเอาอีกห้านาทีจัดไป เอามวยกับพ่อมวยมาดิ
ต่อยกันอีกครับเอา
พิจารณา
นี่น็อกกันอีกแล้วครับ
เอา เอาเชิญครับเชิญครับขอบคุณมากนะครับ
เป็นสีสันครับงานบุญบังไฟครับนี่
ขอบคุณหางเครื่องทุกท่านนะครับ ไม่ต้องลงหรอกอยู่ในรถกับแม่ต้นทำ
สุดยอดครับ
อย่าลงรถเด้อหนีหนีหนี
ยังไม่ไปครับโอ้
ขบวนที่สี่นะคะขบวนต่อไปขบวนแห่บั้งไฟบ้านบะฮีค่ะ
มวย บังไฟมากครับบ้าน
ผู้ถือป้ายนะคะนางสาวเบญจมาศกุลประเสริฐผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายธนวัฒน์เหลาฉลาดเด็กหญิงวิทยาดาจันทราช
อีกหมู่บ้านครับบัวซี บ้านบะฮีครับ
เข้าขวัญ
เด็กหน่อยผู้ใหญ่มีทุกรุ่นทุก
ชนิดาจันทราชนางสาวพรพิมลรัตนไพบูลย์
แบบครับ รุ่นทุกวัยครับนี่ เอา อีกบ้านหนึ่งครับ
ผู้ถือพานพุ่มเด็กชายควรจะประกอบไปด้วยรถบั้งไฟพญาของนะคะ
ว่าฝนตกอีกตัวเลยฮ้อนคัก
รถบั้งไฟพญา
มือว่าน มือบานทาเนี่ยฝนตกไรเฮา
พญาฟ้าแดด
บ่ แม่น
รถพญาของ รถผาแดงนางไอนะคะ
บรรยากาศสีสัน
นี่คือของเรียนนี่นี่
รถท่าพักขี้
ซื้อของเล่นให้ลูกเนี่ย
เขาก็หลอกต้น เออ โดยวรินทร์ สุประเสริฐนะครับ
บรรยากาศสีสัน
แล้วก็รถผ้าไหม เล่าตำนานด้วยนะครับเป็นตำนานรักของ ผาแดงและนางไอ นะครับเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันว่า
บรรยากาศ
ทำไมถึงจะเป็นตำนานของ
สีสันครับ ตาแดงนั่งไอมาแล้วครับ
ผาแดงและนางไอในวันนี้นะครับโดยการเรียบเรียงของท่านโอเลอร์ดำริท่านผู้ช่วยหมู่ที่หกใช่ไหม นะครับ อ่าเอารถไหม จะมีตัวละครเยอะแยะนะครับมีทั้งกระรอกดอน
ตัวนี้กระลอกดอนครับนี่
<laughs> นะครับแต่คนไม่ดอน
สัน
คนเริ่มจะดำแล้วนะครับตากแดดเยอะนะครับ มีหมอลำซิ่ง
มีหลายขั้นครับสีสันรถ
เนาะ แล้วก็มี บั้งไฟมาจำนวนสี่บั้งนะครับขึ้นรถมานะครับแล้วก็มีผาแดงนางไอแล้วก็ขี่ม้ามา
ขบวนผ้าไหมครับ
ได้ยินข่าวว่าเป็นม้าตัวเมีย นะครับ
กระหอกดอน
แล้วก็ขบวน
มีหลากหลายครับ
อ๋อพญาขอมคนไหนพญาขอมครับยกมือหน่อยครับพญาขอมโอ้ เท่าสินล่ะเท่าสิน คนเดียวอะไรนะ ที่เป็นหลายอย่างกันเถอะ เรามี ผู้ใดดังไงดังไง โอ้ดังไงเราขี่ม้าไหมเนาะโอ
ผาแดงนั่ง้ไงขี่มาครับเอาแต่ละหมู่บ้านก็
นะ ดูเราเป็นสีบอกกินมาถกควรเนาะ
สีสันกระบวน กระบวน
หากินง่ายครับ
สีสันหลายครับ มีหลาย
เออ
อย่างครับนี่
ไหนเราเรา
นครสุประเสริฐ
จากบั้งไฟพญาขอม
มนท
บั้งไฟพญาเสียงเหียนเมืองเสียงเหียนเขาซิ่งนั่งไอครับ มีหลายอย่างครับมีบั้งไฟหลายบั้งครับเอาผมสีสันเลยครับนี่
เพนหอม
รถหลายคันครับบ้านไม่
โอมเครือรัตน์สวยสอนศักดิ์
นี่รถ
สุพันธ์นันท
รถหมอลำซิ่ง ปิดท้าย
จันทิลาเกศร ดวงจันทร์
อ้าวหลายอย่าง
ดอกจันการนภาชัยวิชา
หาทางจอดว่าได้แล้วครับไปนี่รถหลายคน ครับ
เพียรสบาย
แต่ละทีม
เรวิกาศรีเมือง
เอา ครับนี่คืออีกไปอีกขบวนหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกขบวนหนึ่งนะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดก่อนครับ
ครับผมขอบคุณผู้นำขอบคุณ
ไว้ชมขบวนใหม่ครับสวัสดีครับ